สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิก เอฟ ซี เปิ้ลเมืองราชทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ำคืนวันจันทร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกห้า ค่ะ เพื่อไม่พลาดการติดตามนะคะ และเป็นกำลังใจให้แอด ขอให้สมาชิกทุกท่าน ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ คืนนี้แอดเปิลจะมาให้แนวทางหุ้นสามรัฐดาวโจนส์ค่ะ หุ้นสามรัฐดาวโจนส์คืนนี้เราไปเริ่มกันที่หุ้นรัสเซียค่ะ หุ้นรัสเซียคืนนี้แอดเปิลให้รูดหกค่ะ แอดเปิลให้รูดหกค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้หกสี่ค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้หกสี่ค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ที่หุ้นอังกฤษค่ะ หุ้นอังกฤษคืนนี้แอดเปิลให้รูดห้าค่ะ แอดเปิลให้รูดห้าค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ห้าหกค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ห้าหกค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ที่หุ้นเยอรมันค่ะ หุ้นเยอรมันคืนนี้แอดเปิลให้รูดสี่ค่ะ แอดเปิลให้รูดสี่ค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้สี่ห้าค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้สี่ห้าค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ที่หุ้นดาวโจนส์ค่ะ หุ้นดาวโจนส์ประจำเช้าวันที่ แปด พฤศจิกายน สองห้าหกห้า ค่ะ แอดเปิลให้รูดเจ็ดค่ะ แอดเปิลให้รูดเจ็ดค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้เจ็ดเก้าค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้เจ็ดเก้าค่ะ สมาชิกท่านไหนสนใจอยากเข้ากลุ่มหุ้น วี ไอ พี รอบโลก ให้ทักแชทมาได้นะคะ ที่ Facebook เปิ้ลเมืองราชค่ะ คืนนี้แอดเปิลขอให้สมาชิกทุกท่าน รวยๆ เฮงๆ ปังๆ มีตังใช้กันทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ